สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะวาดตัวการ์ตูน ชินนามอนนะครับ ชินนามอนโล เป็น ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับ อันดับแรกเลย เราก็วาด เป็นคล้ายๆซาลาเปานะครับ แล้วก็ลำตัวก็จะเป็น เหมือนถุงอะไรสักอย่างลงมา ต่อมาก็ขานะครับ ขาเราก็จะวาดเป็นคล้ายๆเลขศูนย์แต่ไม่ต้องสุดนะครับ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็มือนะครับ มืออีกข้างยกขึ้น คราวนี้ก็เป็นหูนะครับ อันนี้หน้าแบนไปนะครับ หู หูก็เป็นยาวๆออกไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตา ตามด้วยปากนะครับ วาดโค้งๆ เสร็จแล้วก็มีโค้งยาวๆข้างล่าง เป็นปากยิ้มนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเป็น ตรงแก้มนะครับ ทาแก้มแดงๆ ทีนี้เราจะฉลองปีใหม่กันแล้วนะครับ อีกเดือนหน้านี้เอง ก็จะขอใส่หมวกให้ชินนามอนนะครับ เป็นหมวกซานตาคลอส เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ภาพร่างของชินนามอนมองเห็นไหมเอ่ย พอดีเมื่อกี้มือเบาไปนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลงปากกากัน อันนี้หมวกตรงสีขาวๆของหมวกนะครับ แล้วทีนี้หมวกซานตาคลอสก็จะเป็นหมวกยาวๆเนาะ แล้วก็มีพู่วงกลมอยู่ตรงหมวก ตรงปลายหมวกนะครับ ต่อมาเรามาวาดโครงหน้านะครับ เป็นโค้งๆ แล้วมาหยุดตรงแขนนะครับ เสร็จแล้วเราก็วาดต่อ โค้งต่อไปนะครับ แล้วก็มาวาดตานะครับ ตาเป็นเลขศูนย์ ใส่แววตาให้ชินนามอนด้วย จะได้ดูเป็นตาใสปิ๊งนะครับ แล้วก็ปาก เสร็จแล้วก็หูนะครับ แล้วก็หูอีกข้างหนึ่ง คราวนี้ก็ วาดแขนนะครับ แขนอีกข้างหนึ่ง แล้วค่อยวาดลำตัวลงมานะครับ แล้วก็เป็นขา แล้วทีนี้ตัวตรงนี้ก็จะ วาดให้สุดไปเลยนะครับ นี่ แล้วขานี้ก็จะไปอยู่ด้านหลังนะครับ โอ้ลืมตรงแก้ม ตรงแก้มกลมๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชินนามอน ทำเป็นกระดุม เสื้อซันตาคลอสให้ด้วย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชินนามอนโรลนะครับ น้องๆหลายคนน่าจะชอบตัวนี้ ก็ลองหัดวาดกันดูนะครับ วาดง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ